ก็โอเคนะฮะสวัสดีครับนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมนะฮะอัลฟานะฮะวันนี้มาฮะผมจะมารีวิวเกม Marvel Future Revolution นั่นเองนะครับ คือเกมนี้นะครับผมเล่นมาแล้วแบบโคตร epic นะ แบบคือแบบอธิบายไม่ได้ว่ามันแบบดีขนาดไหนอะ ไป ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆนะ คือ คุณกดไปตรงขวาบนตรงนี้ แล้วคุณจะมีหน้า <laughs> เยอะนะฮะ คุณนะกดไปที่ฮีโร่แล้วคุณจะเจอไอ้พวกนี้นะฮะ เป็นสำหรับฮีโร่ของพวกคุณนะฮะ ว่าจะอัพยังไง อันนี้เป็น squad นะฮะ คือทีมของคุณนะฮะ อัพทีม อัพ rank squad squad power นะฮะ อันนี้จะเป็นการ เพิ่ม stat ของ squad โดยตรงเลยนะฮะ หรือว่าทีม อันนี้คือกระเป๋านะ เอาไว้เก็บของ มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมอธิบายทีหลัง อันนี้เห็นนะฮะ headquarter ก็คือ Omega Flight นะฮะ คือจะเป็นไปเอาไว้อัปเกรด เอาไว้สร้าง เอาไว้อะไรอย่างนี้นะครับ บันทึกนี่ก็จะเป็น พวก quest collection rank อะไรอย่างนี้ กิจการฮะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นเหมือนมินิเกมอย่างอื่นมากกว่านะครับ ไม่ใช่ของเกมหลักนะฮะ อันนี้คือสงครามนะฮะ จะเป็น PVP match นะฮะ ตรงนี้นะ clan นะ นี่คุณสามารถไปเข้าร่วม clan ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะเพื่อน คุณสามารถรับโทเค็นมิตรภาพตรงนี้นะฮะ ที่เพื่อนของคุณส่งมา แล้วก็ส่งโทเค็นมิตรภาพนะฮะ นี่ นะ แล้วก็จะมี Discord อะไรพวกนี้ด้วย นะ ก็ไปกันต่อเลยนะฮะ ตรงนี้คือฮีโร่ของคุณนะฮะ นะ อันนี้ก็คือชุดที่ฮีโร่ของพวกคุณใส่นะ อันนี้จะเป็นตรา battle นะ ที่คุณใส่นะ เอาไว้เสริมพลังของฮีโร่ของคุณ อัตโนมัติ อัตโนมัติละ อันนี้คือคุณสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของซูเปอร์ฮีโร่ของคุณได้นะฮะ คือคุณเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลย นี่ผมสมมติว่าผมจะเปลี่ยนอย่างนี้นะ ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นSecret Empire แล้วกัน เปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะ เปลี่ยนรูปลักษณ์ตรงนี้ได้เลย คุณสามารถกดถูกใจตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้คือทีม คือมันจะเป็นของแต่ละอันของเขาอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีแบบหลายอย่างมาก นะ แล้วก็นะฮะ อันนี้คือ ร้านค้า คุณสามารถไปสุ่มได้นะฮะ เป็นสุ่ม costume การ์ดโอเมก้า หรือว่ากล่องมิตินะฮะ ได้หลายอย่างเลย แล้วก็นี่จะเป็นไอเทมใช้งานนะ คุณสามารถไปซื้อของได้ แนะนำให้ซื้อแค่ยารักษานะฮะ อย่าไปซื้ออย่างอื่นเลย เปลือง <laughs> โอเคนะ นี่ก็ได้คร่าวๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูนะฮะ ตรงเดี๋ยวโอเมก้าไฟนะฮะ คือผมยัง unlock ก็ไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อแล้วกันนะ ถ้าผมล็อกได้เยอะขึ้น อันนี้จะเป็นกล่องนะฮะ เอาไว้สร้าง costume อะไรอย่างงี้สร้าง อันนี้ได้เลยก็จะได้ฮะของมา อะไรอย่างงี้ อันนี้ฮะมันจะมี Omega Pass ด้วยนะครับตรงนี้ ได้ง่ายมากคือคุณทำ quest ไอ้พวกนี้ให้หมดแล้วก็คุณก็จะได้มาเลย ทำง่าย ดีด้วย ลงมากัน โอเค ไอ้ฮะคือ Convergence Box นะคุณสามารถไปสกัดของได้นะฮะ คือสามารถไปสกัดอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมสกัดให้ดูกันสกัดคอเนาะ แล้วก็คุณก็สกัดนะได้อนุภาค Synchronite มา แล้วก็คุณก็เอาอนุภาคนี้เนี่ย ไปกดตรงนี้แล้วคุณจะได้ของมา จะเป็นเขาจะสุ่มให้โดยอัตโนมัตินะอันโอ้ของดีเลย ผมก็จะได้มานะฮะน้ำยาอัปเกรด HP ระดับสูง นี่เครื่องผสมคอนะฮะคุณเอาคอประเภทเดียวกันไปผสมกันนะฮะแล้วก็คุณก็จะได้คอ ดาวเพิ่มขึ้นมา1ดาวนะฮะแล้วก็จะเป็นคออันไหนก็ไม่รู้นะสมมติว่าผมผสม3คอ2ดาวจะได้คอ3ดาวมานะฮะ โอเคเรื่องแซนก็ได้ทำ quest แล้ว นะครับนะ โอเคอันนี้จะเป็น ที่ผสม costume นะฮะมันจะมี อัปเกรด costume แล้วก็หนอนนะฮะคืออันนี้อัปเกรด costume คุณจะอัปเกรด costume นะฮะตามชื่อเลยเขาจะอัปเกรด costume นะฮะสมมติว่าผมจะอัปเกรด4ดาวใช่ไหมมันจะเป็น5ดาวแล้วก็มันจะเพิ่ม พวก stat option ใหม่ๆฮะหลอม nano costume นี้ เขาจะหลอมได้แค่6 5ดาวนะฮะรู้สึกว่า นะ แล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีอันนี้อยู่นะครับตรงนี้แต่ผมยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แล้วก็มันจะมี Rocket Raccoon ตรงนี้ด้วยครับดู รอแป๊บนึง นะครับนี่คือนะฮะ Rocket Raccoon มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศจับนะฮะแล้วก็คุณจะได้ไอ้พวกนี้ฮะ XP Rank Squad โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็รีวิวมาคร่าวๆแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะแมปเป็นยังไง บินไปเลยซุ่ม โคตรชอบโคตรสวยอ่ะ นะ ปึ้งโอ้แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ แอสการ์ดนะฮะ ที่ลิกาเลย แอสการ์ด อันนี้นะครับคือหนึ่งในตัวที่ประกาศจับได้นะฮะ คุณจะไม่ได้ของรางวัลประกาศจับจากตรงนี้นะอันนี้คือของ ประกาศจับทำท่าอะไรตรงไหนก็ได้นะแล้วก็จะได้รางวัล นี่นะธรรมดา นะฮะ skill นะมันมีหลายอย่างมาก คือมันไม่ได้เป็น skill อย่างนั้นอย่างเดียวเซตไว้อยู่แล้ว โอเคกำจัดเป้าหมายแล้ว แล้วก็คุณก็จะได้ของรางวัลมา อ่ะ พาไปดู skill นะ ตรงนี้ผิดที่ โอเค skill มันจะเปลี่ยนได้หลายอย่างมาก นี่ up skill เนาะ 30,000เปลี่ยนได้ เปลี่ยน skill ได้ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีเป็นอย่างนี้ของเขาอยู่แล้ว มันเปลี่ยนอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วก็นะฮะ มันแบบ ดี แล้วก็นะฮะ อันนี้ผมทำเป็น quest epic นะฮะ คือเกมก็เป็น Open World เนาะ แล้วก็มันก็มี quest หลายอย่างให้ทำ ไม่ใช่ quest หรอกเป็นแบบ storyline มากกว่า เพราะเกมมันจะเป็นแนว story อะฮะ แล้วก็เป็นแนว Open World Story ซึ่งมันก็ เกมนั่นแหละของ Open World นะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะมันจะมี guard break นะครับ ตรงนี้ ถ้าหมดลงคุณจะ stun นะไปแบบมัน ไม่รู้ครับ 3-4 วิได้ ตอนสไตล์ game over นะคุณก็จะเห็นคนอื่นนะมาสู้ด้วย คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก โอเคเนาะ แล้วก็นะฮะล็อกเป้านี้ ล็อกการโจมตี ศัตรูที่มันตัวใหญ่ๆค่ายากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะน้ำยาอัปเกรดนะฮะตรงนี้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นยานะฮะยาฮิวเลือดเอาไว้ ฮิวเลือดนั่นแหละ โอเคได้ไม่ตายมาละเดี๋ยวใช้ไม่ตายให้ดู กดนะฮะไม่ตายนะกดตรงสัญลักษณ์ของฮีโร่ของคุณนะถ้ากัปตันอเมริกาก็กดสัญลักษณ์กัปตันนะ cutscene พุ่ง นี่ โอ้ ชิบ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  นี่ guard break มันจะมีว่าบางทีที่คุณ guard break แล้วคุณสามารถทำให้ตัวเองติดสถานะอมตะได้ โอเคแค่นี้ โอเคเสร็จแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ cutscene บลาบลาบลา โอ้นั่นคือ Black Bifrost อันนี้ Black Bifrost นี่รู้สึกว่าเป็นของ Dark Elf นะครับ ที่เขามาบุกโลกอีกอันเก่า โอ้เชี่ยแรงแรงชิบหาย ไม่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 กูไม่ยุ่ง โอเค คือนะมันจะมีอย่างอื่นให้ทำด้วยโอ้ skill up ได้ด้วย เดี๋ยวไป น่ะ แล้วก็นี่นะมันจะมีผลึกโครเนียม ให้เก็บนะครับแล้วคุณก็จะได้ อันนี้มานะคือ อนุภาคควอนเนียมไร้เสถียรนะฮะคุณสามารถเก็บได้เลย เก็บ แล้วก็มันจะมีอันนี้อีกนะครับ บันทึกกิจกรรม มันจะมีบันทึกกิจกรรมของแต่ละ world นะฮะ บันทึกกิจกรรมเสร็จแล้วก็คุณก็จะได้ไอ้พวกนี้มา พัฒนาเก็บโอเค โอ้ squad โอ้ นี่ไง rank squad 30แล้วก็ผมก็ไปรับอันนี้ได้หรือเปล่ารู้สึกว่า เหลืออันเดียวจะได้แล้วเนี่ย ทำอะไรดี เรียน เช็คชื่อสมาพันธ์ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ อันเดียวเองอะ เรื่อง squad 3นี่นะนี่จะเป็น special offer นะ แต่โอ้นานๆทีจะเด้งขึ้นมาครั้งหนึ่งครับ โอ้ ดีมาก มันไม่กวนใจอ่ะ แล้วก็นี้จะเป็นกิจกรรมนะฮะ เชื่อมต่อเกม รับไป โอ้ ใช้100,000ก็เอามา Omega Pass มาใหม่ โอเค thank you Squad Power อันนี้รู้สึกว่าอธิบายไปแล้ว นี่นะจะเป็น Special Offer ตรงนี้นะมันจะขึ้นอยู่ นี่มียุทธการ เดี๋ยวเข้า Battle Challenge ให้ดูนะ นี่แล้วก็มันจะเป็นเหมือน Tower ครับ ให้คุณไปแบบ ไปเคลียร์ ไปสู้กับเขาอะไรเงี้ย อันนี้คือยุทธการพิเศษนะฮะ มันจะเปลี่ยนทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวดูกัน มีแผน วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็จะเป็นหลบหนีจากไฮด้า แล้วก็มันจะไม่เหมือนกันทุกอันนะครับ มันจะแต่ละอันจะไม่เหมือนกันเลยสักนิด อันนี้นะข้างบนตรงนี้นะคือ Omega War นะ คือเป็น PVP กับคนอื่น แต่เลเวลต่ำต่ำอย่าเพิ่งเข้า ต้องสักเลเวลแบบ80ขึ้นไปถึงจะเล่นกับเขาได้ อันนี้คือพูดจริงๆ ต้องเลเวล80ถึงจะเล่นกับเขาได้ คือมันโหดไป แล้วมันแบบโหดเกินจนแบบสู้กันไม่ได้เลย นี่ ก็ผมว่าผมก็น่าจะรีวิวแบบครบถ้วนเสร็จหมดแล้วนะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมมาทำคลิป มาแบบคลิป walk through คลิปรีวิวอะไรที่ไม่เข้าใจอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะฮะ บ๊ายบาย